สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Wimolwan Buhuadchai รหัสนักศึกษา หกสามเจ็ดศูนย์สามเจ็ดสี่เก้า คณะบริหารธุรกิจ สาขาการบริหารและการจัดการสมัยใหม่ วันนี้จะมาพูดเรื่องการวิเคราะห์การค้าค่ะ รายการวันที่ แปด พฤษภาคม นายสมชายเปิดกิจการร้านกาแฟชื่อ สมชายคอฟฟี่ โดยลงทุนด้วยเงินสด สี่หมื่น บาท รายการนี้เป็นรายการค้า เป็นการกระทำระหว่างบริษัทกับบุคคลภายนอก ส่งผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงของสมการบัญชี สินทรัพย์เท่ากับหนี้สินบวกส่วนของเจ้าของ นายสมชายเปิดกิจการร้านกาแฟชื่อ สมชายคอฟฟี่ ตอนแรกกิจการนี้เป็นชื่อเปล่าๆ และมีนายสมชายเข้ามาเป็นเจ้าของ กิจการตอนนี้ของเราจะมีความเป็นเจ้าของของนายสมชายจะเพิ่มขึ้น แสดงว่าตัว โอ ส่วนของเจ้าของจะเพิ่มขึ้นเป็นบวก ด้วยการลงทุนเป็นเงินสด สี่หมื่น บาท เงินสดเป็นสินทรัพย์ นำเงินสดมาลงทุนเพิ่ม เงินสดของเราจะเพิ่มขึ้น ดังนั้นรายการวันนี้นายสมชายเป็นเจ้าของความเป็นเจ้าของบวกเพิ่มสัญลักษณ์ โอ บวก เงินลงทุนด้วยเงินสดเพิ่มขึ้น เงินสดเป็นสินทรัพย์หมุนเวียนจะเป็น เอ บวก รายการวันที่ แปด รายการสินทรัพย์มีเงินสดบวกเพิ่มขึ้น สี่หมื่น ฝั่งซ้ายสินทรัพย์ ฝั่งขวาคือหนี้สินและส่วนของเจ้าของ สองข้างจะต้องเท่ากันเสมอ รายการค้าวันนี้ตัวส่วนของเจ้าของเพิ่มขึ้นบวก สี่หมื่น สองข้างจะต้องเท่ากันเสมอ สี่หมื่น และ สี่หมื่น บาท รายการวันที่ สิบสอง พฤษภาคม ซื้ออุปกรณ์จากบริษัทบอนกาแฟเป็นเงินเชื่อ แปดพัน บาท ซื้ออุปกรณ์จะมีการปรับเพิ่ม อุปกรณ์ของเราจะเป็นสัญลักษณ์ของการเพิ่มขึ้นในส่วนของสินทรัพย์ สัญลักษณ์จะเป็น เอ สินทรัพย์ อุปกรณ์เป็นสินทรัพย์หมุนเวียนที่มีการเพิ่มขึ้น แต่เราซื้ออุปกรณ์จากบริษัทบอนกาแฟเป็นเงินเชื่อ แปดพัน บาท หมายถึงเราเป็นหนี้ ตอนนี้เรามีเจ้าหนี้การค้าเป็นเงินเชื่อเพิ่มขึ้น เมื่อเรามีเจ้าหนี้เพิ่มขึ้นคือบวก เจ้าหนี้ของเราเป็นหนี้สิน อยู่ภายใต้ตัว L วันนี้สินทรัพย์เพิ่มและหนี้สินเพิ่ม จากรายการครั้งที่แล้ว เป็นรายการวันที่ แปด นำเงินสดมาลงทุนเพิ่มในกิจการ สี่หมื่น บาท วันนี้ซื้ออุปกรณ์จากบริษัทบอนกาแฟ อุปกรณ์เพิ่มอยู่ภายใต้สินทรัพย์ วันที่ สิบสอง มีรายการอุปกรณ์บวกไว้อยู่ แปดพัน วันนี้มีหนี้สินเพิ่ม แปดพัน บาท สรุปยอดเงินสด สี่หมื่น อุปกรณ์ แปดพัน หนี้สิน แปดพัน บาท ทุนนายสมชาย สี่หมื่น บาท จากสมการบัญชีสินทรัพย์เท่ากับหนี้สินบวกส่วนของเจ้าของเสมอ สองข้างรวมกัน สี่หมื่น บวก แปดพัน เท่ากับ สี่หมื่นแปดพัน และ แปดพัน บวก สี่หมื่น เท่ากับ สี่หมื่นแปดพัน สองข้างก็จะเท่ากัน ขอจบการพูดวิเคราะห์การค้าเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ